สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวตุ๊กตาค่ะ วันนี้จะทำลูกชิ้นปลาค่ะ เป็นลูกชิ้นปลาอินทรีนะคะ เพื่อนให้ปลาอินทรีมาค่ะ เป็นปลาอินทรีสดเด้งๆเลยค่ะนี่ เสร็จแล้วเนื้อแน่นเลย เหนียวหนึบเลยค่ะ ส่วนลูกชิ้นนี้นะคะตาทำแล้วก็จะเก็บแช่แข็งไว้ก็ได้นะคะ ไว้ทำเมนูอื่น หรือว่าจะทำเป็นแกงเขียวหวาน ผัดเผ็ด ผัดฉ่า เป็นลูกชิ้นปิ้งก็อร่อย ก็กินกับน้ำจิ้มที่ตาทำเป็นน้ำจิ้มที่เป็นเนื้อเนื้อย่างอิสลามก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ Hi guys, welcome to Tukata Thai Kitchen. Today I make the mackerel fish ball. It look like this. So in Thailand, this fish ball we can do the curry, green curry or stir fry curry, or you gonna going to fry. It's uh, good too. You have you know everything you can eat and you can make uh, many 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 recipe on this fish ball. So if you're interested how to make the mackerel fish ball, I'm going to show you. Let's get started. ปลาอินทรีนะคะ ที่อเมริกาเขาเรียกว่าปลา mackerel mackerel นี่จริงๆแล้วเพื่อนเขาไปสามีเขาไปตกปลาแล้วเขาได้ปลาอินทรีมานะคะ จะให้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วแต่ว่าตาไม่อยู่แต่ไปฟลอริดาเพิ่งกลับมาเขาแช่แข็งเอาไว้ให้ก็เลย เนี่ยค่ะปลาอินทรีเนื้อเนื้อเลย เอาเนื้อออกอย่างเดียวนะคะ อันนี้เป็นก้าง แล้วก็จะแล่เอาก้างแล้วก็เลือดออกนะคะ ช่วงนี้ so I'm gonna take out the bone from the fish. We not use it. So I have the ingredient for the make mackerel fish ball. ทำลูกชิ้นปลาอินทรีนะคะ ก็จะมีปลาอินทรีค่ะ ขูดเอาเนื้อนะคะ หนังไม่เอา มีพริกไทยค่ะ Pepper is ground pepper, salt, and you can use food processor to blend the fish, but I'm going to use my traditional. I use my mortar pestle. เดี๋ยวตาจะใช้ครกตำนะคะให้เหนียว ส่วนใครที่ไม่มีครกก็ใช้เครื่องปั่นเอาเลยก็ได้นะคะทำง่ายๆเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้ลูกชิ้นปลาอินทรีอร่อยๆไปผัดพริกกันนะคะ หรือว่าทำแกงเขียวหวาน แกงเผ็ดก็อร่อยค่ะ So I gonna start with the fish. I going to pound.
ตำให้เหนียวนะคะ I'm gonna pound or you blender blend until fish is very very smooth and thick. ตำจนกว่าจะยกเขาเรียกอะไรอะเวลาตำตำตอนแรกๆก็จะตำง่ายนะคะ ตำได้เร็ว แต่ตอนที่เขาเหนียวเริ่มเหนียวเมื่อไหร่เนี่ย สากก็จะยกแบบ สากเขาจะยกขึ้นยากนะคะ เดี๋ยวก็ตำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราใส่เกลือกับพริกไทยกันค่ะ So I'm gonna pound after that until it's uh, very thick. I cannot pull my <laughs> this thing, so I'm gonna add salt and pepper. สากเริ่มเริ่มยกขึ้นยากแล้วค่ะ เดี๋ยวเติมเกลือ เติมเกลือกันดีกว่า ใส่เกลือค่ะ Salt and ground pepper. ให้มีรสชาตินะคะ เวลาไปทำทำทอดมันก็ได้นะคะ ทอดมันไปอินทรีย์ก็อร่อย แล้วก็ทำแกงลูกชิ้น ลูกชิ้นแกงเขียวหวานอะไรก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวขอตำก่อนนะ นี่นะคะ ปลาที่ตำก็เหนียวแล้วนะคะ ก็เอาแค่นี้พอเมื่อยมือ <laughs> กินเองนะคะ นี่ก็เริ่มเหนียวแล้ว เดี๋ยวเรามาทำลูกชิ้นกันนะคะ ก็ต้มน้ำรอเลยนะคะทำมือให้เปียกนะคะ This is the fish, so put in the hand, wet hand. ก็บีบนะคะ บีบให้เป็นลูกกลมๆแบบนี้อุ๊บผิดช้อน แล้วก็เอาช้อนตักใส่ลงไป ก็กำกำเนื้อข้าวเหนียวดีนะคะเนี่ย ไม่ติดมือเลย บีบ ใช้สองนิ้วชี้นิ้วโป้งบีบลงไป นี่ค่ะ เขาก็จะขึ้นมาเป็นกลมๆ เอาช้อนตัก พอต้มลูกชิ้นสุกแล้วนะคะ เขาก็จะลอยขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้ว เราก็จะได้ลูกชิ้นปลาอินทรีย์ไปทำกับข้าวอย่างอื่นอร่อยๆเลยค่ะ ทำก๋วยเตี๋ยวปลาก็อร่อยนะ นี่ค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วช้อนขึ้นมาใส่เลยน้ำเย็นเลยนะคะ This is a very cold water with the ice. So I'm gonna pull the my fish ball immediately, put in the cold. ใส่ลงไปเลย นี่นะคะ ลูกชิ้นร้อนๆ ลูกชิ้นเราจะได้เด้งๆ เสร็จแล้วค่ะ ลูกชิ้นปลาอินทรีย์ของเรานะคะ จะไปทำผัดฉ่า แกงเขียวหวาน แกงแดง ผัดเผ็ด รับรองว่าอร่อยแน่นอนเลยค่ะ หรือว่าเนื้อปลาที่ขูดแล้วตามแล้วเนี่ยนะคะ รสชาติดีนะคะ ไปทำทอดมันก็อร่อยค่ะ หวังว่าทุกคนคงชอบวิดีโอนี้กันนะคะ ถ้าชอบช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ตาด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ This well done mackerel fish ball in Thailand called ลูกชิ้นปลาอินทรีย์ It's super yummy. You can make something else like a curry, stir fry, pad cha. Oh, super yummy. So next time I think I'm gonna do pad cha. If you're interested how to make, let's please come back and see my channel. And I hope you guys like this video. Please subscribe my channel and come back to see my channel. I have the Thai new recipe come out every week. Thank you for watching. See you next time. Bye bye.